สวัสดีครับ แทนไทยครับผม วันนี้จะมาทดสอบนะครับ จะมาทดสอบอ ชุดเกียร์นะครับที่แทนไทยได้ ออกแบบไว้นะครับ เป็น cycloidal เกียร์นะครับหนึ่งต่อสิบห้านะครับ ตอนนี้จะมา test เป็นตัว arm joint แกนที่หนึ่งนะครับ แกนที่หนึ่ง นะครับกำลังจะมา test ดูว่ามันจะ หมุนดีไหมหรือว่าจะมี backlash หรือไม่นะครับ มาดู คร่าวๆเบื้องต้นนะครับยังยังประกอบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับคือยังเหลือแกน ที่สองแกนที่สามนะครับตัวนี้จะ test แกนที่หนึ่งนะครับตัวนี้ ไม่สามารถโยกได้นะครับตัวนี้นะครับ แทบจะโยกไม่ได้เลยนะครับแน่นมากนะครับ โอเคทีนี้ผมจะมา test ให้ดูนะครับ ว่าแกนที่เราออกแบบนั้นเป็นยังไงนะครับตัวนี้ออกแบบไว้ใช้กับ NEMA ยี่สิบสามนะครับ ว่าจะทำ robot arm joint ทดสอบเป็นตัวต้นแบบนะครับ โอเค เรามาทดสอบกันครับ ผมใช้สว่านแบตนะครับโอเคหมุนนะครับ เบรกเป็นยังไง ก็ค่อนข้างนิ่งนะครับ โอเคเลย ถือว่า เบรกใช้ได้ครับ ในการใช้งานจริงอาจจะไม่หมุนเร็วขนาดนี้นะครับอันนี้ผม test อาจจะ แล้วแต่ความต้องการนะครับ นี่ผมใช้กับสว่านแบตนะไม่ smooth เท่าไหร่นะครับ แรงมือกดไม่เท่า ทดสอบเกียร์ครับ โอเค เบรกใช้ได้นะครับ โอเคเกียร์ถือว่า ใช้ได้นะครับ โอเค ถือว่าไม่คลาดเคลื่อนนิดหน่อยนะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยครับ